คชกรบุษราพรผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคถลางมีความรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ขณะนี้ได้เห็นการดำเนินงานของศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาของวิทยาลัยนะคะซึ่งเราถือว่าเป็นกลไกสำคัญในการที่จะผลิตเยาวชนนะคะในการพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษาให้พวกเขาเหล่านี้พร้อมที่จะเป็นผู้ประกอบการรุ่นใหม่เป็นผู้ประกอบการยุคใหม่ที่เขามีทักษะวิชาชีพและก็เขามีความสามารถด้านการบริหารจัดการธุรกิจได้อย่างครบถ้วน
ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาของวิทยาลัยเทคนิคถลางนะคะยังคง มุ่งมั่นที่จะดำเนินงานตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาในการที่จะยกระดับ อาชีวศึกษาให้เป็นกลไกขับเคลื่อนเศรษฐกิจนะคะมุ่งเน้นการสร้างโอกาสในการเรียนรู้และการพัฒนาผู้เรียนของเราเนี่ยค่ะให้พวกเขาได้สามารถประกอบอาชีพอิสระได้อย่างแท้จริงโดยในแต่ละปีนะคะเราก็ได้ส่งเสริมให้เขา มีการบ่มเพาะการเป็นผู้ประกอบการนะคะและก็ เราใช้แนวทางการบ่มเพาะทางธุรกิจที่เสริมสร้างทักษะการคิดเชิงสร้างสรรค์นะคะมีการเขียนแผนธุรกิจมีการประกวดแผนธุรกิจนะคะมีการลงมือปฏิบัติจริงภายใต้ความร่วมมือของครูที่ปรึกษานะคะและก็เรามีภาคีเครือข่ายที่มาดูแลอย่างใกล้ชิด
นอกจากนี้การดำเนินงานศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาวิทยาลัยเทคนิคถลางนะคะยังดำเนินการสอดรับกับยุทธศาสตร์ของจังหวัดภูเก็ตนะคะด้านเศรษฐกิจสีเขียวเศรษฐกิจสร้างสรรค์และการส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมนะคะหรือว่าที่เรารู้จักกันในนามของ เอส เอ็ม อี นะคะโดยส่งเสริมให้ผู้เรียนได้ใช้ประโยชน์จากทรัพยากรท้องถิ่นเช่นทรัพยากรการท่องเที่ยวการบริการและธุรกิจดิจิทัลนะคะซึ่งเป็นแนวทางการพัฒนาจังหวัดให้มีความสำคัญกับการส่งเสริมผู้ประกอบการท้องถิ่นตลอดจนการพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะของ นักปฏิบัติมืออาชีพให้พวกเขาเหล่านั้นมีวินัยนะคะและก็เขาได้เรียนรู้นะคะและก็จะต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคมด้วยซึ่งก็เป็นไปตามอัตลักษณ์ของสถานศึกษาดังแสดงให้เห็นเชิงประจักษ์นะคะว่าศูนย์บ่มเพาะวิทยาลัยเทคนิคถลางเราได้รับรางวัลสี่ดาวระดับภาคนะคะทั้งนี้เพื่อที่จะบ่มเพาะผู้เรียนให้สามารถเติบโตได้อย่างเข้มแข็งนะคะมั่นคงและก็ยั่งยืน ข้าพเจ้าขอยืนยันนะคะว่าศูนย์บ่มเพาะวิทยาลัยเทคนิคถลางเนี่ยพร้อมที่จะส่งเสริมสนับสนุนและพัฒนาองค์ความรู้ทักษะการเป็นผู้ประกอบการให้กับผู้เรียนอาชีวศึกษารวมถึงประชาชนทั่วไปนะคะให้ มีความรู้มีประสบการณ์ในการทำธุรกิจต่อยอดการเป็นผู้ประกอบการเป็นนักธุรกิจรุ่นใหม่ที่มีคุณธรรมมีจริยธรรมนะคะและก็เขาสามารถสร้างอาชีพสร้างรายได้เพื่อจะไปเป็นพลังสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจของชุมชนและประเทศชาติต่อไปค่ะ